สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บหน่อของแคคตัสนะคะ เพื่อที่จะเอาไปชำนะคะสำหรับหน่อแคคตัสเนี่ยมุมเกษตรก็จะเก็บเอ่อเอาไปกราฟด้วยชำด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะ เน้นชำเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า ตอกราฟ ที่สวนไม่พอใช้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาทำการเก็บหน่อนะคะ ที่มีขนาดตั้งแต่ เซนครึ่งถึงสองเซนขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ เก็บเนี่ยมุมเกษตรก็จะใช้เป็นตัวคีบนะคะ ตัวคีบฐานช่วยในการเก็บนะคะ เพราะว่าเขามีหนามที่แหลมแล้วก็แข็งนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ตัวช่วยเนี่ยก็จะเอ่อ บาดเจ็บได้นะคะเพื่อนๆ เบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดเขาแรงเกินไปเขาจะเป็นแผลนะคะเพื่อนๆ <coughs> เอ่อเก็บ หน่อที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าต้นไหนนะคะที่เขามีตัวอย่างดอกหรือว่ามีรหัสมีชื่อเนี่ยเราก็ใส่รหัสใส่ชื่อด้วยนะคะ แต่ว่าถ้า ต้นไหนนะคะที่เขายังไม่มีตัวอย่างดอกให้เราดูเนี่ยเราก็สังเกตน้ำเอานะคะ หรือว่าเราจะตั้งรหัสให้เขาเองเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตัวที่ไม่มีรหัสนะคะ มุมเกษตรก็จะ ใส่รวมๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอ่อ มาหาตัวอย่างดอกนะคะ พอเขาได้รหัสแล้วเราค่อยใส่รหัส หรือว่าถ้าต้นแม่ของเขามีดอกเนี่ยเราค่อยมาใส่ เขาเรียกว่า ใส่ตัวอย่างดอกใส่รหัสให้เขาทีหลังก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ ใครที่จะตั้งรหัสให้ไม้ที่เราจะเก็บหน่อก่อนก็ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาในการหา ดูลักษณะหนามของเขาทีหลังนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ก็กำลังจะมีดอกนะคะ มุมเกษตรก็จะยังไม่เก็บนะคะ รอให้เขามีตัวอย่างดอกก่อน แล้วก็มุมเกษตรจะได้ทำรหัสให้เขานะคะ หน่อพวกนี้นะคะ แน่นมากนะคะ เพื่อนๆ มุมเกษตรเคยเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็กลับมาแน่นเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เป็น ตัวที่มุมเกษตรกราฟบนตอแก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะกราฟไปอีก เก็บไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นนี้หน่อเขามาไวมากนะคะ ตอแก้วมังกรนะคะ ถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเขาไม่มี ถ้าเขาตอนที่เขาเอ่อเรากราฟไปเนี่ย เขาจะใช้เวลาในการฟื้นตัวนานนะคะ เท่าที่มุมเกษตรเคยกราฟมาก็คือ เขาก็จะใช้เวลาในการฟื้นตัวนาน แต่เมื่อเขาฟื้นตัวแล้วเนี่ย เขาก็จะโตไวมากนะคะสำหรับตอแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆ เนาะเราก็เก็บเก็บแบบนี้นะคะ พอหลังจากที่เราเก็บเสร็จเนี่ย เราก็จะ นี่นะคะ ตัวไหนที่มีรหัสนะคะ เราก็จะใส่เป็นรหัสนะคะ ใส่ชื่อหรือใส่รหัสนะคะ เพื่อนๆ ตัวไหนที่ไม่มีรหัสนะคะ เราก็ใส่รวมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาไปชำเอาไว้นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เขามีดอกเนี่ย เราก็สามารถที่จะปล่อยจำหน่ายได้นะคะ แล้วก็ตัวไหนที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าสังเกตน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสได้ก็คือเราก็สามารถที่จะขายได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้เขามีดอกนะคะ เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอเก็บก่อนนะคะ <coughs> หลังจากที่เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมาทำการตัดแต่งแผลของเขานะคะ เพื่อนๆ ทำการตัดแต่งแผลแล้วก็เราก็จะทายาเร่งรากให้เขานะคะ อย่างบางหน่อนะคะ ที่เขาหลุดออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งแผลของเขานิดนึงนะคะ แล้วก็จะขูดเอาพวกเศษๆนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ เป็นพวกเศษหนามอะไรเงี้ยออกนะคะ เคลียร์ออกให้หมดนะคะ ให้เขาสะอาดที่สุดนะคะ หนามตรงปุ่มตรงโคนของเขานะคะ ถ้าเราดึงออกได้ก็จะดีนะคะ ตรงจุดที่เราคิดว่าถ้าเราชำลงไปเนี่ย เขาก็จะไปค้ำดินนะคะ เราก็จะทำการเอาออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นซูเปอร์แอปริคอตนะคะ ก็เราก็จะทายาเร่งรากนะคะ ที่แผลของเขานะคะ เพื่อนๆ ยาเร่งรากเนี่ย เราควรที่จะทาในขณะที่แผลของเขายังสดอยู่นะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ที่โคนของเขานะคะ เน้นบริเวณแผลสดของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเขาไปวางไว้นะคะ วางไว้แบบนี้นะคะ ผึ่งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าใครรีบปลูกนะคะ สักสามวันนะคะ แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งก็กำลังดีเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาจะวางเป็นเดือนเลยก็ได้ วางจนกว่ารากเขาจะมาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ พอรากเขามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเขามาปลูกได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ สำหรับตัวไหนที่มีชื่อนะคะ มีชื่อหรือมีรหัสเนี่ยมุมเกษตรก็จะแยกเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวไหนที่เอ่อเขายังไม่มีตัวอย่างดอกไม่มีรหัสนะคะ มุมเกษตรก็จะชำรวมๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเขามีดอกมุมเกษตรก็ค่อยแยกเอ่อเขาเป็นรหัสหรือว่าค่อย ค่อยรอปล่อยตอนที่เขามีดอกมาเป็นตัวอย่างดอกแล้วเราค่อยปล่อยปล่อยไปก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หน่อนี้นะคะเขาจะมาในลักษณะของเอ่อตูดเขาค่อนข้างที่จะแบนนะคะ แล้วก็แผลเขาก็กินเนื้อของเขาลึกลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นรูโบแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เคลียร์หนามบริเวณโคนของเขาออกนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครที่ไม่เคลียร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่การที่เราเคลียร์หนามของเขาออกเนี่ยเพื่อที่จะง่ายต่อการเอาไปชำนะคะ เราเอาไปชำแล้วเขาไม่ค้ำดินเนี่ยก็คือเอ่อเขาก็จะอยู่ชิดกับดินนะคะ เขาจะอยู่ชิดกับดินกับความชื้นนะคะ โอกาสที่เขาก็รากเขาจะมาก็จะง่ายกว่าแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ ทาให้ทั่วแผลนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวไหนที่หนามของเขาโหดนะคะ หนามของเขาโหดๆนะคะเพื่อนๆ ควรอย่างยิ่งที่จะเอาหนามพวกนี้ออกนะคะ หนามของเขาจะแข็งโหดแล้วก็จะ จะ จะเยอะนะคะ ยาวเยอะนะคะ เขาก็จะค้ำดินนะคะ เวลาที่เราคว่ำชำแบบนี้ลงไปเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะ เอ่อ ไปค้ำดินเนาะ ทำให้โคนของหน่อของเราเนี่ยไม่ชิดดินนะคะ โอกาสที่รากเขาจะมาก็ ก็มีนะคะ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะไม่ติดก็เยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของน้ำนะคะ ที่อยู่บริเวณโคนนี้เราดึงออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆ ดึงเคลียร์ เคลียร์รอยแผลเขาให้สะอาดนะคะ มีพวกขนปุยๆพวกนี้เนี่ยเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแหล่งของเชื้อรานะคะ เป็นแหล่งสะสมเชื้อรานะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ เป็นการชำหน่อ เอ่อ รีบูเทียกับโลบิเวียเนี่ยเป็นไม้ที่ชำหน่อง่ายติดง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่พิถีพิถันหรือว่าไม่ซีเรียสนะคะ ที่จริงไม่ต้องตัดแต่งอะไรเลย จริงๆแล้วยาเร่งรากไม่ต้องทาเลยก็ได้นะคะ สำหรับสองตัวนี้นะคะ แต่ถ้าทาได้เนี่ยรากเขาก็จะมาไวกว่าแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ แต่ถ้าใครที่จะเด็ดแล้วก็วางไว้สามวันแล้วชำเลยไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะ จริงๆเขาก็ติดติดดีติดง่ายนะคะ แต่ถ้าใครที่มีเวลานะคะ ทำแบบนี้ได้ก็คือก็ ก็จะโอกาสที่เขาจะติดแล้วก็เอ่อรากเขาจะมาไวกว่าแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูการเด็ดหน่อนะคะ เพื่อชำที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆ เอ่อ กลุ่มที่มุมเกษตรชำไว้ก็มีเยอะเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยหาโอกาสพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีเก็บหน่อแล้วก็วิธีเตรียมหน่อเพื่อชำก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นหน่อ หน่อแฝดนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเก็บไว้เป็นไม้สะสมนะคะ เพื่อนๆ ตัวที่มีชื่อเราก็แยกเอาไว้นะคะ เวลาที่ลูกค้าถามหาหรือว่าเราจะขายเนี่ย เราจะได้แบบรู้ว่าตัวนี้สีดอกอะไรนะคะ เพื่อนๆเนาะ ส่วนพวกที่ไม่มี เอ่อ มีรหัสแต่เราจำไม่ได้หรือว่าเราต้องการที่จะชำรวม ถ้าในกรณีที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะขายตอนที่เขามีดอกแล้วนะคะ ก็คือเขามีดอกแล้วเราวางขายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่รหัสอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวดอกเขามาเราก็วางขายเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ อยากจะรันให้เขามีรหัสนะคะ เพื่อที่เขาโตขึ้นเนี่ยก็วางขายเลยโดยที่ไม่รอให้เขามีดอกนะคะ ก็คือเราก็ต้องเรียงเป็นรหัสอย่างที่มุมเกษตรทำไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูการเก็บหน่อที่สวนของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้ามุมเกษตรมาปลูกเนี่ยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ